มาดูนามูลอิแม่นะครับ นามูลของแม่อ้วน ตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายครับ ได้เท่าไหร่ก็แบ่งสรรปันส่วนให้ญาติพี่น้องทั้งหมด ส่วนนี้เป็นของแม่อ้วนนะครับ เถียงนาหลังเก่าที่เคยมาเล่นเคยมาอยู่ตั้งแต่เด็กๆครับ เคยมีประวัติเผาเถียงนามาแล้วนะครับ จุดเก่ามุมเก่า น้องชายคนเล็กของแม่อยู่ประจำครับ อันนี้คิดถึงเลยจะมาเยี่ยมครับ ไม่อยู่ไม่เห็นตัวไม่พบตัวครับ ก็เลยจะไม่ได้คุยไม่ถามข่าวอะไรเลย จะได้กลับบ้านเฉยๆเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ น่าอยู่หลับนอนไหม มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ มีคนมาอาศัยตามท้องไร่ท้องนาเยอะอยู่ ไม่เปลี่ยวนะครับ ทุกวันนี้ไม่เปลี่ยว เพียงแต่ยังน้ำไฟไม่ถึงนะครับ มีจักจั่นใช้ฟืนครับ ทำมาหากินเอง ไม่น่าจะอยู่เท่าไหร่ ไม่มีควันไฟควันฟืนเลยครับ บรรยากาศบ้านๆครับ นะครับ แบบนี้ประมาณนี้ แต่ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ เดี๋ยวไปตามไปเยี่ยมที่บ้านดูสิ อยู่ไหน หาในดวงตาไม่เจอครับ ไม่เจอไม่ยอมใช่ไหม เถียงนามีบ้านขยาย มีคนมาอยู่เยอะแล้วนะครับนะ มีเพื่อนแล้วครับ ไม่เปลี่ยวครับ ไม่น่ากลัว อากาศดีเย็นสบาย โอ้ ไฟฟ้ามาถึงแล้วนี่ อันนั้นบ้านทรงยุโรปอย่างดีเลยครับนั่น ครับ อย่างหรูอย่างสวยเลยครับ บ้านทรงยุโรปอย่างสวยเลย ไม่เปลี่ยวครับ ไม่เปลี่ยว โอเคนะครับ ทางนี้ทางเข้าบ้านโป่งไฮ ทางนี้ทางบ้านท่าชิงเครือนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ้านไร่ปลายดาครับ โอเคครับ